เป็นถ้ากรรมการตัดสินนั้นเราก็ ยอมรับกับผลการตัดสินค่ะ เราก็ทำเกมของเรามาดีค่ะ แต่เขาก็ แก้ทางเรามาเหมือนกันค่ะ เราก็ทำเต็มที่ค่ะวันนี้
ไฟต์นี้ถือว่าเป็นการ rematch รอบชิงรอบชิงแชมป์โลกก่อนหน้านี้เหมือนกัน เรามีการเปลี่ยนปรับแผนยังไงบ้างไหมครับกับการชก
ก็มีเราก็มีเพิ่มก็คือเราต้องขยับเยอะขึ้น แล้วก็มีหมัดหมัดหน้าเยอะขึ้นค่ะ
อยากให้พูดถึงเรื่องของประสบการณ์หน่อยครับ เราเป็นมวยสากลหญิงคนแรกที่ได้เหรียญทองแดงใน olympics ประสบการณ์ใน olympics ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มาโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ ก็ประสบการณ์เราก็ได้เยอะแล้วดูว่ามวยต่างประเทศเขามีการพัฒนาอะไรบ้าง แล้วก็ผลการตัดสินกรรมการให้คะแนนแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ เรากลับไปเราก็ต้องไปศึกษาดูว่าคู่ต่อสู้เขาเป็นยังไงค่ะ เราผลการให้คะแนนเขาให้แบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ความรู้สึกหลังจากจบการแข่งขันครับ เรามีอยากมีขอบคุณคนไหนที่ช่วยเราเป็นพิเศษในการเดินทางของเรามาสู่เหรียญทองแดงไหมครับ
ก็อยากขอขอบคุณ แฟนกีฬาชาวไทยทุกคนนะคะ ที่ส่งแรงใจมาให้หนูใน กีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ แล้วก็อยากขอขอบคุณทางสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยและการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็ผู้สอนมวยสากลสมัครเล่นค่ะ ที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับหนูในโอลิมปิกครั้งนี้ แล้วก็ ที่อยู่เคียงข้างหนูมาตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอสุดท้ายนิดนึงครับ มีอะไรจะกล่าวถึงคุณพ่อไหมครับ ที่ช่วยเราเดินทางมาตลอด
ว่าถ้าพ่อยังรับรู้ก็ขอให้พ่อภูมิใจในตัวหนูนะคะ หนูทำนี้ให้ได้ดีที่สุดแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ยอดแล้วครับ เดินทางมาไกลขนาดนี้ขอบคุณมากครับ